สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันทพร เรืองเดชอนันต์
และนางสาวจุฑารัตน์สุขสวัสดิ์ค่ะ
วันนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนอโครงงานการศึกษาและพัฒนาน้ำยาซักผ้าจากน้ำมันหอมระเหยจากอบเชย เพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา Aspergillus japonicus บนผ้าฝ้ายค่ะ ที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้นะคะ เนื่องจากในปัจจุบันนะคะ เครื่องนุ่งห่มเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญ ของการดำรงชีวิตของมนุษย์ค่ะ ซึ่งเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จากสิ่งทอ มีคุณสมบัติในการกักเก็บสารเคมีแล้วก็จุลินทรีย์ต่างๆ ค่ะ โดยในการดำรงชีวิตในแต่ละวันนะคะ จะมีคราบเหงื่อไคลต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากการทำกิจกรรมค่ะ ซึ่งสาเหตุนี้นะคะ เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดเชื้อราในเสื้อผ้าค่ะ โดยเชื้อรานะคะ จะมีการกระจายไปทั่วทั้งในดินน้ำหรือว่าอากาศค่ะ ซึ่งปัจจัยที่ทำให้เชื้อรานะคะ มีการเจริญเติบโตคืออุณหภูมิ แสง และก็อากาศ ซึ่งประเทศไทยนะคะ มีลักษณะภูมิอากาศแบบร้อนชื้นทำให้เชื้อรานะคะ มีการเจริญเติบโตได้ดีค่ะ เชื้อราบนเสื้อผ้านะคะ จะทำให้เกิดร่องรอยไม่พึงประสงค์บนเสื้อผ้า โดยในปัจจุบันนะคะ วิธีการแก้ปัญหาเหล่านี้จะมีมากมาย เช่น การซักด้วยน้ำส้มสายชู หรือการซักด้วยน้ำมะนาวผสมเกลือค่ะ โดยวิธีการเหล่านี้นะคะ เราจะต้องนำผ้าไปขยี้ให้สะอาด ซึ่งเนื้อผ้านะคะอาจเกิดความเสียหายหรือว่าเชื้อราที่เกิดขึ้นนะคะ อาจเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งได้ค่ะ จากข้อมูลดังกล่าวนะคะ ผู้จัดทำจึงสนใจที่จะศึกษาและพัฒนาน้ำยาซักผ้าจากน้ำมันหอมระเหยจากอบเชย เพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา Aspergillus japonicus บนผ้าฝ้าย เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ที่เกิดขึ้นค่ะ โดยสารสกัดจากอบเชยนะคะ มีส่วนประกอบที่ได้มาจากธรรมชาติ และมีประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อราเทียบเท่ากับสารสกัดจากธรรมชาติอื่นๆ ค่ะ
โดยวัตถุประสงค์ของเรานะคะ ข้อ 1 เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของน้ำยาซักผ้าจากน้ำมันหอมระเหยจากอบเชยในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา Aspergillus japonicus บนผ้าฝ้ายค่ะ ข้อ 2 นะคะ เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพของน้ำยาซักผ้าจากน้ำมันหอมระเหยจากอบเชยที่ความเข้มข้นที่แตกต่างกัน ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา Aspergillus japonicus บนผ้าฝ้ายค่ะ สมมติฐานของเรานะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ น้ำยาซักผ้าจากน้ำมันหอมระเหยจากอบเชย สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา Aspergillus japonicus บนผ้าฝ้ายได้ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ น้ำยาซักผ้าจากน้ำมันหอมระเหยจากอบเชย ที่ความเข้มข้นที่ 100,000 ppm สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา Aspergillus japonicus บนผ้าฝ้ายได้ดีที่สุดค่ะ
ตัวแปรที่ศึกษาในการทำโครงงานครั้งนี้นะคะ จากการทดลองหาประสิทธิภาพและเปรียบเทียบน้ำยาซักผ้าจากน้ำมันหอมระเหยจากอบเชย ที่ความเข้มข้นที่แตกต่างกันในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา Aspergillus japonicus บนผ้าฝ้าย ตัวแปรอิสระคือน้ำยาซักผ้าจากน้ำมันหอมระเหยจากอบเชย ตัวแปรตามคือประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา ตัวแปรควบคุมคือชนิดของเชื้อราและประเภทของผ้าค่ะ วัสดุที่ใช้คืออบเชยและอาหารเลี้ยงเชื้อ อุปกรณ์ ได้แก่ ผ้าฝ้าย จานเพาะเลี้ยง ขวดแก้วสีชา หลอดทดลอง ปิเปต บีกเกอร์ แท่งแก้ว กระจกสไลด์และกระจกปิดสไลด์ค่ะ
เครื่องมือนะคะ คือตู้อบลมร้อน เครื่องชั่งน้ำหนัก เครื่องกลั่นน้ำมันหอมระเหยและฮอตเพลตค่ะ สารเคมีนะคะ โซเดียมลอริลโพลีออกซิเทลีนอีเทอร์ซัลเฟต LAS MP9 แล้วก็น้ำกลั่นค่ะ สิ่งมีชีวิตนะคะ เชื้อรา Aspergillus japonicus ค่ะ
ขั้นตอนการดำเนินงานของการทำโครงงานนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เป็นการเตรียมเชื้อราที่ต้องการศึกษา โดยเราจะนำอาหาร PDA เทลงในจานเพาะเลี้ยง ทิ้งไว้ให้อาหารแข็งตัว จะได้อาหาร PDA ที่มีผิวหน้าเรียบ จากนั้นทำการถ่ายเชื้อรา Aspergillus japonicus บริสุทธิ์ลงบนผิวหน้าอาหาร PDA จากนั้นทำการเก็บเชื้อราที่เพาะเชื้อเสร็จแล้วไว้ในอุณหภูมิที่เหมาะสม
ขั้นตอนที่2นะคะ คือขั้นตอนการทำน้ำมันหอมระเหยจากอบเชยค่ะ โดยเราจะนำอบเชยนะคะ มาอบแห้งโดยใช้ตู้อบลมร้อนที่อุณหภูมิ 45 องศาเซลเซียสค่ะนำอบเชยแห้งมาบดให้มีขนาดเล็ก ชั่งอบเชยแห้งปริมาณ 500 กรัมใส่ลงในขวดกลั่นเติมน้ำกลั่นจนท่วมอบเชยให้ความร้อนจนกระทั่งปริมาณน้ำมันที่ได้นะคะ จึงหยุดให้ความร้อนค่ะ โดยทำการกลั่นเป็นจำนวน 4 ครั้งนะคะ และเก็บรักษาน้ำมันหอมระเหยจากอบเชยไว้ในที่ขวดแก้วสีชา ที่อุณหภูมิ 4 องศาเซลเซียสค่ะ
ขั้นตอนที่ 3 นะคะ เป็นการทำน้ำยาซักผ้าจากน้ำมันหอมระเหยจากอบเชย โดยเราจะนำส่วนผสมของสารเคมีที่ได้กล่าวไปในข้างต้นนะคะมาผสมกวนให้เข้ากันจากนั้นเติมน้ำสะอาด 6 กิโลกรัม แล้วกวนให้เข้ากันค่ะ แล้วตักแบ่งเป็น 5 ส่วน ส่วนละ 100 มิลลิลิตร จากนั้นนำน้ำมันหอมระเหยจากอบเชยมาผสมในแต่ละส่วนให้มีความเข้มข้นเท่ากับ 12,500 25,000 50,000 100,000 ppm และอีก 1 ส่วนนะคะ จะไม่มีส่วนผสมของน้ำมันหอมระเหยจากอบเชยค่ะ จากนั้นนะคะนำน้ำยาซักผ้าที่ทำการผสมเสร็จแล้ว บรรจุลงในขวดแก้วสีชาค่ะ
การทดสอบการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราค่ะ โดยเราจะนำ ผ้าฝ้ายนะคะ ตัดให้มันมีขนาดสี่เหลี่ยมขนาด5คูณ5เซนติเมตรแล้วจากนั้นจึงนำสปอร์ของเชื้อรา Aspergillus japonicus นะคะมาถ่ายลงบนผ้าฝ้าย แล้วนำผ้าไปชุบกับน้ำยาซักผ้า จากนั้นจึงนำไปวางไว้บน petri dish เป็นเวลา 30 60 90 นาทีค่ะ แล้วนำมาล้างน้ำ จากนั้นนำไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์นะคะบันทึกผลการทดลอง แล้วก็ทำการทดลองนี้นะคะ กับน้ำยาซักผ้าทุกสูตรค่ะ โดยโครงงานของเราก็จะมีสูตรวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ โดยสูตรก็จะเป็นดังนี้ค่ะ จากตารางจะเห็นได้ว่านะคะ น้ำยาซักผ้าที่มีน้ำมันหอมระเหยจากอบเชยที่ความเข้มข้นที่ 100,000 ppm เป็นความเข้มข้นที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา Aspergillus japonicus บนผ้าฝ้ายค่ะ
อภิปรายผลการทดลอง จากการศึกษาประสิทธิภาพและเปรียบเทียบน้ำยาซักผ้าจากน้ำมันหอมระเหยจากอบเชยที่ความเข้มข้นที่แตกต่างกันในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา Aspergillus japonicus บนผ้าฝ้าย พบว่าที่ความเข้มข้นที่ 50,000 ppm เป็นความเข้มข้นที่ต่ำที่สุดที่สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราได้ และความเข้มข้นที่ 100,000 ppm เป็นความเข้มข้นที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา แสดงให้เห็นว่าความเข้มข้นของน้ำมันหอมระเหยจากอบเชยที่มากขึ้น จะทำให้ประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา Aspergillus japonicus มีประสิทธิภาพที่มากขึ้นตามไปด้วย
ข้อเสนอแนะนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ เพิ่มการทดสอบลักษณะทางกายภาพของเส้นใยผ้าหลังจากที่ใช้น้ำยาซักผ้าจากน้ำมันหอมระเหยจากอบเชยค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ สามารถนำผลการศึกษาที่ได้นะคะ ไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่ใช้ทำความสะอาดที่อาจจะเกิดเชื้อราได้ค่ะ กลุ่มของเรานะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ